ไม่บอลบอก
เล่นเกม
ว่าก็มันเรียนเรียนพร้อมมาหากันกินเลย
เล่นเกมไปเจ้าก็จะซีอยู่น้ำกันพวกเจ้าพี่ขี่มาพี่มาอยู่ทางมือตู่จะเป็นตาฉลาดมา
มาเป็นตา
นี่
เออ
ที่นี่เป็นกระป๋องกระมูอยู่
ตัวอยู่ทางนี้
เจ้าอยู่กลางเป็นกรรมการจ้ะให้ตัดสินนะผู้ใดไม่หยัง
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ทางกูก็ไม่ใช่ปวดเท่าแท้
กันทางทางทางหมู่เจ้าในนามของทีมบีหมู่เฮาเอเนาะ
เอ้ยเขาเอเขาบี ของมุข่อยนี่หมอลำใจเกินแสน
แมน เออ
หมอลำใจเกินร้อย
อันไหนเป็น A อันไหนเป็น B วะ
<laughs> ทุกข่อยเป็น เอ หมู่เจ้าเป็น บี
A
เออ
B
จ้า
เออ
C D ผู้ใดสิเป็น E F บัตร
นี่อย่างอีเอฟโอ
โอ
กูเราจับ้ตรง้
ย
ยหนู
มาปองค่ะแก
ให้คอยถามแน่
ว่าเข้าใจ
มื่อนี้เจ้าได้กินกาแฟไป
มึงจะซื้อให้กูกินสิ
เศร้า
ฉันพ่อสิรู้แล้วแล้วเป็นยังจังเป็นอาการนี่
เขาแจกกันก็มาไปกิน
มึงอย่ามาไม่ได้กิน
ไปยัง
เห็นไหมเขาเขาแจกเรื่องอะไรเรื่อง
เออ
สองมือนี่ชาเขียว
เออ
มันอยู่ที่ป่าในกาแฟ จะมาทำไรเป็นอย่าง
อืม
เปิดแสดงว่าเบิดไว้ย้อนไม่ไงบึงตัวสัน
แต่ตัว
ฉันรู้แล้ววังหันแล้วเป็นยังจังนางวังแรกหันแล้วเป็นยังจังเมอลอย
เป็นอย่าง
เอาแล้วยำไข่มุกบ่ได้เด้มันหลุมลงคว้าผมบ่ย่อย
เกี่ยวใส่มาหย่ำมีหามึงเขียวกับบ่มียุดปาก
จะเป็นจุดสนุกเบ้าสนุกว่าเนาะขันกูว่าปาก
เอา
มา
เกมไม่หยัง
เล่นเกม
งัด
เล่นเกมที่บอกนี่นี่นี่ดาวนึง
อีหยัง
เฮ็ดจังไดเกมอีหยังอธิบายมา
อธิบายอธิบายกูว่าเข้าใจกูเปลือก
อันนี้เอาไว้ก่อน ให้ให้เป็นผู้โซ่
เอออธิบายผู้เฒ่าฟังยาย
มาเจ้ามาตอบ เจ้ามาตอบ
หนัง
เอา เจ้ามาตอบเขาจะไปใบ
มันบ่มีคำถามที่ตอบได้จังไหน
โอ้บอกง่ายๆว่าให้แม่ยายซีนี่เป็นผู้ ใบคำ
ผู้ตอบชุ่มนันใบ
ผู้ตอบผู้นั้นเป็นผู้ใบให้แม่ยายซีเป็นผู้ตอบผู้ใดสิเป็นผู้ยกป้ายบัดนี้
เออ แต่ผู้ยกนี่พูดนี่ดิ
โอ้ผู้นี้เป็นผู้เห็นผู้เดียว
เออ
พอพอพอ บักตัวขยำมาแดก
ฮะ
เอาบักตัวขยำมาแดกกินก่อนนะ
เอาไปปลูกให้พ่อมึงกูกิน
เอาอาปาก
พ่อ
บึง
ไอ้ทีมได้ลิน
เอาเถอะ
เอาที่ไหนเรียนว่า
นี่แม่สองคนนี่เป็นผู้ใบไหม
แม่ยายซีเป็นผู้
ได้เบิ่งโทรทัศน์จะเชียร์บ่
เพื่อนลงก็ตัว
เจ้าเป็นผู้ถ้วยชุ่มสองคนนี่เป็นผู้ใบให้เจ้า
มึงเข้าใจป่ะพง
นี่นี่แค่เป็นเบ้าจับสนเนาะ มึงเป็นผู้ช่วยผู้นี่เป็นผู้ใบบัดนี้ไหมกายผู้นี่ใบผู้นี่เป็นตอบฉันตัวจังสิเบ้า
เออแม่
ที่บอกนะหกผู้ช่วยผู้นี่เป็นผู้ใบบัดนี้ไหมกายผู้นี่ใบผู้นี่เป็นตอบฉันตัวจังสิเบ้า
เออแม่
ที่บอกนะหกจกตับมึง
มาเฮาบริษัทเราเบิ่งเราโง่มามา
ไป
เอาหุ่นคำถามผู้คนนั้น
เดี๋ยว
มา
อีปอง
ถามมูตู่ก็ได้มูตู่แต่ว่าไม่เข้าใจอยู่
อีสันดานหมาแต่พ่อมึงเดียวใหญ่หลายวงเลยแม่เนาะ
เอามุกูมาล้ำเครือข่าย
หมอลำเครือข่ายแม่มึงติหมอลำจอนจัด นี่กูโซ่คำนี่คืนนี่
มา เออ
บอกกูว่าอหย่างบัดนี่กูกะสิเดา
โอ้ย เอาตูใบเอามึงใบ
โอ้ย
กูว่าอีวิกี้เสมีคักคักเดี๋ยวนี้
กูว่ามันขาดห้าง ช่วยพลซื้อเด้อ
ช่วยผู้ละซื้อมึงเห็นไปว่าหัน
เออ บ่แล้ว
บ่มึงพันเห็น
บ่
อัน
จับไปแล้วบ่นี่
จับจับแล้วเนาะมันจะสี
จับไปเอาไปเริ่มไปนี่
เอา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 อ่าอันอันอันหนาใหญ่ๆหนาใหญ่ๆ
กู
โอ้ยถ้าได้หอดเจ้าของ
เให้สีใบเมคนละทีม
ไปสลอยอย่าง เขาคนละที่เป็นหนู
อย่าเฝ้าอยู่ซื่อๆตรงนั้น พระเอกพระเอกดังพระเอกดัง
พระเอกนะ
แม่นแม่นจักรพันธ์
บออันห้าแจ๊งแจ๊งห้าแจ๊งแจ๊ง
ให้เก่งๆพ่อเอ๋พ่อเอ๋
บอ
ขี่ทีพร้อมขี่ทีพร้อม
ไม่งี้นก
บอ บอเมียนบอเมียนอันขี่ที่เบิร์ดเฮียน
พี่
ขี่ที่เบิร์ดเฮียน
ไม่อย่างผู้ใดแม่ ผู้ใด
ขี่ที่เบิร์ดเฮียนหนาใหญ่ๆถูกต้อง
นายบอยสิริชัย กูว่าอายุเฉพาะทางนั้นห้อง
กูจะได้ไปกรุงเทพน้ำมูบ่เนาะ
โอ้ยกูหัวก็หูวางหัวหน้ากูฉีดที่เบิดเฮียนเบิดซุ่มเบิดนี่
ทางนั้นมาดิ
หนึ่งคะแนนเป็นของอีฉัน
เออขอเสร็จแล้วมึง นี่เป็นสแต็กแม่มึงอย่างกระดักกระเดียดแถวบ้านทอนฮะ
ไปมึงไปช่วย
ฮะสายที่หอตูไป
ยายซีเป็นผู้ช่วยหมูเจ้าเป็นผู้บอกโอ้ยอีนี่กระปึกเนาะอีนี่กระปึกพูดไปพูดแม่
โอ้ยที่มึงอยู่คุณ
โอ้ย อันนั้นอันยุทธงหน้าแม่อันต้นนั้น
เถียง
อันนั้นอันใส่อันใส่ตะมะฮุงแหม่
ปักเกเทศ
โอ้ยใกล้แล้วยุคขางมาเขียเทศ
บักนาว
มันเลยยุคขางบักน้ำมาอีก
บักพริก
โอ้ย มันต้องเป็นอะไรเสร็จอะไร อะไรใส่ตะมะฮุงแหม่
ผงชูรส ยัง
ฮะ โอ้ยอยู่ในอยู่ในเดียวกันแหม่ โอ้ย โอ้ย บักอันนั้นแหม่อันบักอัน อันนั้น
เบิดเวลาเบิดเวลาเบิดเวลาแล้วเบิดเวลาแล้วพอจบ
ไม่อย่างสรุป
บักกอกแหม่
นี่กูกระเฮ็ดจังสี่อยู่นี่ไหมบัก
มึงไปอยากขึ้นบอลเหลียวบางมือกูก็ซักซีแกได้อยู่นี่
แมน กูสังเกตแล้วไอ้ยังอยู่สิ ตำห่วงพองติคนทั้งสี่กูอยากรู้จัก
กูกระเฮ็ดจังสี่อยู่นี่ไหม
โอ้
แพ้แพ้อีบิกี้ขึ้นมาที่ภาพบัดนี้
ย มึงก็ไล่ไปมันเบิดแล้วเพียงตามหัวใส่อย่างแน่บันทอน
ผู้เฒ่าก็จะสลับผู้เฒ่าปึกเนาะยาย
เออ
ที่ทุกทีมทุกข่อย
ทีมทุ่มข่อย
กูไง
เอาดีๆนะยาย
เออกูไม่ขายนากันแล้วกันละ
บ่ต้องห่วงบ้านเอ
เออ
เอาไป
เอาแล้ว อ่า
คนตายคนตาย
คนตายคนตาย
เป็นผีตัว
บอบอ
ผี
ตายตายไหมไหมตายไหมไหม
ตายตายไหมไหม
เออ
ท่านไอ้เน่า
โอ้ยโอ้ยบ่ทันได้เน่า
เอาไปบ้านเอาไปบ้าน
เอาไปวัดอ้ออ้อเมมอ้อเมม
เอออ้อมเมมแล้วอ้อมเมม
อ้อมเมม
แล้วเห็นหยัง
ขึ้นขึ้นเมมขึ้นเมม
ขึ้นเมมลากนาลากนา
เออเอ้ยอีปอบเฮ้ยลากหนาแล้วเห็นจังได
วางดอกไม้จัน
อีกโอ้ยอีกกำหนดการไงวางดอกไม้จันทร์แล้วเห็นหยัง
ทอดผ้าไตทอดผ้าไตผ้าไตเปิด
จูดลูกหนูจูดลูกหนู
เบิดเวลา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 แล้ว
ให้กูถามเนี่ยสุสิเผาย่ำได
มันอีหยังยะนี่เผา
เผา
กับว่าจูดลูกหนูแต่ที่แรกชั่วกูสิไล่หอดนอพิธีการก็
มึงสิแล้วลำดับสแต็กยังสิบ่อ่านประวัติผู้ตีปอบ
นั่นแล้วกูกำลังสีเว้าโอ้ย
ทุกที่เบ้าอ้อมที่บอมแดนไปหยังตายแล้วเขาไปเผาตัว
บอก
ความโง่หรือว่าปันผู้ใดเนาะ
ยักแล้วเขาก็เป็นนักศึกษาพิธีการกะหลายเนาะ
โอ้ย
ปันมูกูเนี่ยไป
แม่
กระซาเขาได้หนึ่งคะแนนแล้ว
ที่มึงที่สิ
ไปบ้านี่
กับปึกคือกับเขาติ
ไปผู้ใดบ้านี่
เบิ่งเฮา
คนจะกูก็ได้เกียรติซีมาผุนตัว
อยู่อยู่ในน้ำอยู่ในน้ำ อยู่
ป้า
อันกูจะว่าจะได้ดี อันนางเอกนางเอก
ฮะ
นางเอก
นางเอก
เออ
อันเชลิปิยพร
บังอำ
เพชรนภาพองพันธ์
โอ๊ย เท่าเท่า
ฮะ
เท่าเท่า
อัน เท่าเท่า อันไม่ใช่สวยตี
บ้า เรียกน้ำมานี่เรียกน้ำ
ฮะ
เรียกน้ำเขามานี่
เรียกน้ำมาเนี่ย อันนั้น อันนั้นแพท
โอ๊ย
พี่แพท
อธิบายหาเขาสร้างมึงหลายแหม
ฮะ
อธิบายหาเขาสร้างมึงหลายแหม
เอบีอ่ะ
เออบ้าเบี้ย ตอง
ฮะ
โอ้ยอีเป็ดมึงอธิบายสร้างมึงหลายแหม
เอบีอ่ะ ผู้ใดผู้ใดสร้างกูบอกมาเลยดิ
ตอง
ไปไปสร้างกูกูจะไปยุมหัวไปเลยดิผู้ใด
ผู้สาวหัวหน้าแหม
เบิดเวลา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 
ใส่ผู้ใดวายา
แอนอรดี
โอ้ย
นางเอกนี่มึงเทศติเข้าใจแล้ว
มันคือว่าซ้อซ้อซ้อกูจะได้เอิ้นซื้อตัว
เอออีใบกะงอ
ตาทิมชุ่มคอยบัดที่นี่
บ่แม่
เท่านั่น
กูเงินปะนางเอกนางเอกตอบได้ยังไงมาเพชรภาพพองพันกูถามเลย
นางเอกตั้งแต่ แต่โดนแล้วเมีย
เอาเพชรนภาพพ่องก็เป็นนางเอก
กูบอกว่าบ้านหักที่เขาสร้างมึงมึงก็ตอบต้องมาบ้านแอนบางที่
แต่เดี๋ยวกูกูหูตะบานเอบีเนาะ
อีตันด่านเลยเนาะ
อีตอบว่าเท่าไหร่กูเงืดอีถ้วยผุนเอ็นอรดีขึ้นอยู่ในน้ำมีอย่างอยู่ในน้ำเอ็นอรดีห้องน้ำจะหึง
ไปบัดนี้
ที่ผู้ใดบ่นี่
ที่ผู้คอยมา
ไปบัดที่นี่ช่วงนั้นมาท่านได้ได้จักคะแนนอยู่ใหญ่
เอาเลยหนึ่งเลย
เอ้า
ว่าจะให้ใหญ่
ไม่ใช่ซีเก่าหัว
ไม่ใช่ซี
อ้วนอ้วน
อ้วน
เบาหวานความดันโรคเก้า
นี่แม่หมูเฮานี่แม่หมูเฮา
หมูเฮาหมูเฮาพี่บ้า
ไปไม่ใหญ่ช่วยกัน
พระเอกพระเอก
พระเอกพระเอกพระเอกโมทนเดช
อันย่ำไปอันเบิ้งมาล่ำหลายๆหลาย
ย่าไปว่ามันขยะขยะ
นาตู้นาตู้นาตู้
กระเทยกระเทย อันเดียว
กระเทยอีหลี
พระเอกเกี่ยวหยังกับกระเทย
โอ้ยเขาว่าหมดเป็นกระเทยเลยนะ
แม่มึงเสียวผัวไม่ถึงมาเห่ามาหันสั่งแม่มึงเถอะ
เอาเลยสอง
ไปถ้วย
เมืองไปถ้วยเขาจะไป
สองต่อศูนย์
เขากัดฉลาดเนาะ
ไปถ้วยข้างล่าง ไปพุ่น
ไอ้รอบมาดิ
เอาเอามากันกัน
มึง โอ้ย
มาถ้วยพี่แม่ลงมาทางล่างพี่แม่
อย่าไปเนี่ยเมืองไปเขาเด้อ
บักพักค่อยเสียค่อยเนาะจะจะหลักไปเห็นไปครับตอบเขาตัวเนาะเอาดีๆเออ
เอาก็เห็นกูมาหาสู
มาอีนี่มาตอบอ่ะนี่ มามึงมาตอบ
อีหยัง
นั่น
มึงไปยุพุนกูจะเป็นผู้ใบ
เออให้เจ้าเป็นผู้ตอบ
ไม่ใช่มึงเป็นผู้ตอบแหม
ถ้าเป็นคนตอบ
เอา
อีหยังล่ะ
มีมึง อยู่วัดอยู่วัด
พระ
อยู่ข้างพระ
อยู่ข้างพระ
แม่ แม่
บ่เมน
อยู่ข้างพระ
ไงก็ได้หน่อย
ปาด
บ่เมน
หลวงพ่อ
บ่เมน
นี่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 
นี่นี่นี่ นี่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 
มันสิหมดเวลาก่อน
หลวงปู่
ปาด มา
เวียงญาติแต่กูไม่ได้คะแนนอยู่
ทีมทีมผู้เฒ่ามาหากินน้ำสังขารค่ะแท้
กูถามกันนะ อีหยังอยู่วัด เมนพ่อมึงอยากอิตาดาน